จ้าพี่น้องมื้อนี้คนบักรอสิพามาใส่เบ็ดเอียนเนาะจ้ะเห็นหูหนึ่งหูบักใหญ่หนึ่งว่าสิมาลองใส่เบิ่งว่าสิถือบ่ถือเนาะจ้ะ มาเบิ่งวิธีใส่กันเลยจ้าหนึ่งเนาะพี่น้องคนมักรอเห็นไว้ก็สิ เฮาก็สิแง่แบบนี้เลยพี่น้อง เขียดเป็นเหือเฮาก็เป็นเขียดคือเก่าเฮาก็แง่ลงไปเลยพี่น้อง นี่ เฮาก็ใส่ไว้เนาะแบบนี้ เฮาก็สิใส่ไว้เบ็ดเฮาก็เป็นเบ็ดอันเก่าแล้วพี่น้องนี่ นี่ เฮาก็จักสิมายามคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องถ้าลุ้นนำกันว่าหลังนี่สิมานบ่มานเนาะจ้ะ ลงไปแล้วข่อยถ่ายบ่ทัน อืม พุ่นน่ะ จักสิอยู่บ่อยู่หูแต่ว่าเพิ่นดึงลงไปแล้ว อยู่ของยองบัดนี้เอาคืนก็บ่ได้พี่น้อง อืม เฮ้อเฮ้อเพิ่นสู้มือเฮาอยู่พี่น้องเพิ่นสู้มือเฮาอยู่ ฮึ หั่น หั่น มาลุ้นนำกันจับอู้เพิ่นดึงแห้งแห้งแห้ง โอ้พี่น้องเนี่ยเพิ่นดึง เพิ่นดึงแห้ง นั่นนั่นพี่น้อง เบ็ดเฮา ข้างไงพี่น้องเพิ่นดึงลงไปแล้ว เอาเบิ่งสิมานบ่เนาะพี่น้องมาลุ้นนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าสิได้หรือว่าสิฟ้าวหรือว่าสิขาดจังได๋ก็บ่ฮู้เนาะเฮามาลุ้นนำกัน อื้อ คักแห้งบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันจ้าว่าเฮาหากไผเว้ย เอามันดึงอยู่มันดึงอยู่ดึงลงไปแล้ว
โอ้
เอากะอีหลีมันดึงลงไปมันหันนั่น
ไม่พูดตัวมัน
เจ้าขุดเบิ่งเอาข่อยสิอันนี้ไป ยังยังอยู่ถือกอยู่ นั่นดึงไปแล้วดึงไปแล้ว <laughs> อือเอาเอาเบิ่ง หูกอไผ่ด้วยพี่น้องหูกอไผ่อีกแล้ว เจ้าต้องซับพี่แล้วบัดนี้ทั้งพี่ให้มันขึ้นไปฝู ทั้งตีนเจ้านี่ เอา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  บ่ถือบ่ถือปองมัน จะขาดอีกละ นั่นมันกัดเบ็ดเจ้าที่นั่นนั่งกบกบกบอยู่นั่นนั่นนั่นเจ้าเหยียบนี่หันมันลงไปเลยนั่น
ดึงไว้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้อาจจะลายตานิดนึงเด้อ โอ้ตายแล้วลงไปเลยบัดนี้ดึงไว้กับบูยู <laughs> มันมันจะรอดพี่บ่นั่นไปเลยบัดนี้ สุดแล้ว
อืม
ข่อยว่ามันลงมาพี่อยู่นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบ็ดมาโอ้เอาเสียมาข่อยสิทางให้
โอ้
อืมเด้อ มาทางใดเกาะเย็น
จับมามัน
ขึ้นมาแล้ว โอ้โห
เอา
คักบอบาดนี้พี่น้อง เอาเจ้าถือไว้ก่อนแป๊บหนึ่งขอถ่ายคลิปก่อน โอ้ มานมานใช้ละเอียนกับผลอยู่ใช้คือห่างกันคัก
โอ้ยถือเอา
ปาดมันมานนะเด้อพี่น้องมันมาน